สวัสดีครับ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะฮะ จากหน้างานจริงแนวทางการทำนะครับ สาระรู้เกี่ยวกับงานไฟฟ้านะฮะ นี่หน้างานจริงนะครับทำไฟรั้วนะฮะ
ที่บ้านก็มีน้ำมัน เดี๋ยวโปไปเติม
แต่เจ้าของบ้านเขาฝังไปก่อน เออเขาเขาทำไปก่อนแล้ว เลยต้องมาทำรอย แนวทางผมก็แบบนี้ฮะ ประตูเล็กสองประตูนะครับ เออนี่สองสองหลอด ที่เหลือเป็นฝั่งละสามสลับเสานะฮะ จะมีกล่องควบคุมใช้โฟโต้ในการคุม แบ่งเป็นสามโซน โซนละ โซนละ เอ่อ มีซ้ายกลางขวา นะครับ ส่วนหลอดไฟ นะฮะ จากหน้างานจริง หลอดไฟเจ้าของบ้านเขาซื้อมาเองนะฮะ แนวทางผมคือทำเป็นลักษณะท่อขาวลอยโชว์บล็อกฝังใส่กาว ใส่กามปู เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำยังไงนะครับ โอเค เรามาดูเลยนะฮะ อันดับแรก ผมจะพาไปดูตรงจุด ตู้ควบคุมก่อนนะฮะ นะครับ ตรงนี้ ให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับไม่บอกว่าดีที่สุดนะครับ อันนี้คือตู้ควบคุมนะฮะ อ่า ง่ายๆนะครับ เบเกอร์นะฮะ มีสวิตช์มีปลั๊กให้เขาใช้นะครับ แล้วก็มีตัวโฟโต้สวิตช์แสงคุม ตู้เป็นตู้กันน้ำขนาด สิบ สิบคูณสิบสอง หรือแปดคูณสิบ ผมจำไม่ได้ต้องขออภัยด้วย ส่วนการทำก็แบบนี้ฮะ ทำเป็นท่อขาว ฝังบ้างเป็นบางช่วงนะฮะ ใช้สายอะไรผมใช้สาย ที เอช ดับเบิลยู นะฮะ เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ นะฮะ แล้วก็ ตั้งด้วยบล็อกกันน้ำ สองคูณสี่ นะฮะ ใส่กาวเพื่อใส่กาว ทำไปเลยครับ นะฮะ ไปตรงนู่น มีจุดพัก ส่วนที่ข้ามไปฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งของรั้ว ผมใช้ ท่อเหลืองในการฝังนะฮะ นะครับ ท่อเหลืองในการฝัง นะครับ แล้วก็ใส่กาว จะมีจุดพักเป็นจุดๆนะครับ ส่วนตรงนี้ให้เจ้าที่นะฮะ มีปลั๊กโผล่ขึ้นมา ส่วนเอาเมนมาจากไหน เมนมาจากตรงนี้ฮะ กำแพงขึ้นไป แล้วเข้าหาเสา จับกับเมนตรงเลย ผ่านเบเกอร์นะ ไม่ได้ไฟ ไม่ได้ผ่านไฟบ้าน พอดี ชุดนี้เพิ่มทีหลังนะครับ นะ ประมาณนี้ ทำขึ้นหาเสานะลอย ส่วนโคมไฟเขาซื้อมาให้ผม นะครับแล้วใช้เป็นลักษณะ หลอด แอล อี ดี กลมขนาด สิบห้า วัตต์สีวอม ใช้โฟโต้เป็นตัวควบคุม นะครับทำงานเองอัตโนมัติหมายถึงใช้แสงเป็นตัวควบคุม มืดทำงานเองนะครับแจ้ง ไฟดับประมาณนี้นะฮะ แล้วพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขึ้นนะฮะเสานะฮะเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งตรงนี้เป็นประตูเล็ก นะครับ ประตูเล็กนะฮะเป็นสองเป็นหลอด แอล อี ดี เหมือนกันเป็นลักษณะสำเร็จเขาซื้อมาให้ผมสองดวง ซ้ายขวาส่องประตูล่างบน นะฮะทำยังไง แต่ตรงนี้นะฮะ นะครับฝังไปนู่นเลย นะอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ผมขุดลึกประมาณสามสิบเซนนะครับถึงสี่สิบ นะครับแล้วก็ขึ้นนะฮะทำเป็นท่อใส่ข้องอ เทคนิคในการดัดท่ออยู่ที่ตัวของท่านเองนั่งหน้างานใครหน้างานมันนะครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะ นะครับนะฮะ ประมาณนี้ ส่วนอีกฝั่งนี้ผมก็ทำเกาะไปกับผนังนะครับ เกาะไปกับผนัง เลาะไป
ไฟนี่ไฟโซล่าเซลล์ว่าไฟฟ้า
ไฟฟ้าพี่ไม่ใช่ไฟฟ้า ไม่ใช่โซลาร์เซลล์ ไฟฟ้าครับ แล้วก็
ข้างหน้านี่ถูกต้องเลยเนาะเจ๊
ไฟเหมือนกันพี่ ไฟส่อง นะฮะ ตรงนู้น
โอ้สีดำ
ขึ้นรั้ว นะฮะก็
ดำ
แต่ทางการทำถ้าไม่บอกว่าดีที่สุดนะครับ ผมใช้สวิตช์แสงในการควบคุมสวิตช์สามตัวนะฮะ หลอดใช้อยู่ทั้งหมดถ้าเป็นจริงๆมีทั้งหมดอยู่หกหลอด หลอดละสิบห้าวัตต์นะครับกระแสกินไม่เยอะ ไฟรั้วตรงเสานี่สองหลอด ประมาณสิบวัตต์ ไม่เยอะนะฮะก็ ให้ดูแนวทางในการทำเฉยๆนะไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะถ้าเกิดวิดีโออาจจะดูไม่ดูเอ่อวิดีโออาจจะดูไม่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 ดีเท่าไหร่เพราะว่าเป็นลักษณะของหน้างานเพียวๆการตัดต่อผมไม่มีนะฮะ วิดีโอล้วนๆส่วนตรงนี้เสียบเจ้าที่นะไฟกระพริบอันนี้เขาซื้อมาให้ผมนะผมไม่ได้ซื้อมา สวยไม่สวยได้ดูกลางคืนอีกทีนึงนะครับตามหลักน่าจะสวย นะฮะ นะครับการทำนะฮะ ทำไมไม่ฝังทีเดียวต้องขออภัยท่านด้วยเพราะว่า งานนี้เจ้าของบ้านเขาทำรั้วก่อน เลยต้องมาทำรอย ไม่ได้ฝังนะครับอาจจะเห็นท่อ อาจจะเห็นท่อต้องขออภัยนะครับ นะฮะอาจจะเห็นท่อต้องขออภัย การทำนะครับตู้ควบคุม ทำไมไม่ใส่เป็นกันดูดอ่า เดี๋ยวผม จะหากันดูด อ่าเขาเรียกอะไร อาร์ ซี ซี บี อะไรสักอย่างมาใส่ให้เขานะครับ พอดีเร่งด่วนก็เอาช้างไปก่อนราคา อาจจะไม่แพงนะครับ แต่ทางการทำครับไม่ได้บอกว่าดีสุดนะฮะชอบก็กดไลค์แชร์กดแชร์นะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ